จากชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยอาร์เซน่อลพบกับลูตันทาวน์อาร์เซน่อลเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยชนะถึง สี่ เกมด้วยกันแล้วก็หลุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดก็สามารถบุกไปเอาแต้มกับอาร์เซนอลทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บของอาร์เซนอลตอนนี้ไม่มีเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงแข่ง ยี่สิบเก้า นัดมี หกสิบห้า คะแนนตามหลังลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงอยู่เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของลูตันทาวน์ห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มค่อนข้างย่ำแย่นะครับเสมอ สอง เกมแล้วก็แพ้ถึง สาม เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์มา หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับตอนนี้พวกเขาคือทีมที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างมากนะครับต้องบอกว่าเกิน สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับมีปัญหาในการจัดทัพพอสมควรตอนนี้ลูตันทาวน์ก็อยู่อันดับที่ สิบแปด นะครับอยู่โซนตกชั้น สามสิบ นัดมี ยี่สิบสอง คะแนนนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลที่เหนือกว่านะครับชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดส่วนลูตันทาวน์ชนะเกมเดียวนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าอาร์เซนอลสองสกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง สาม สกอร์ด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าอาร์เซนอลต้องการคะแนนสุดๆนะครับณตอนนี้แนวรุกของพวกเขาก็ต้องบอกว่าจัดจ้านอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ทว่าทางด้านของลูตันทาวน์แม้ว่าจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะก็ตามแต่แต่พวกเขาแม้ว่าจะแพ้นะครับผมแต่ก็แพ้ไม่ขาดนั่นเองมีโอกาสนะครับที่ทางด้านของอาร์เซนอลอาจจะชนะลูตันทาวน์ไม่ถึง สอง สกอร์ก็เป็นได้ดังนั้นเชียร์ไปที่ลูตันทาวน์คิดว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับไปที่เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแอสตันวิลล่านะครับซิตี้เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับไม่แพ้ใครเลยชนะถึง สาม เกมแล้วก็เสมอไป สอง เกมนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่มีทางด้านของไคลวอลเกอร์รวมไปถึงเนธานอาเก้ที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ทว่าพวกเขาก็ยังมีตัวผู้เล่นให้เลือกใช้หลากหลายนั่นเองนะครับทางฝั่งของซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะครับมี หกสิบสี่ คะแนนตามหลังพื้นจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่เจ็ดอยู่ สาม คะแนนด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งขออภัยครับอยู่ สี่ คะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของแอสตันวิลล่าห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้เกมเดียวครับผมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะทางด้านของวูฟแฮมตันไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์วันนี้จะยังไม่มีทางด้านของจอห์นแม็กกินนะครับที่ติดโทษแบนอยู่รวมไปถึงทางด้านของโอลิวัสกินนะครับผมที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็มีแมตตี้แคชนะครับผมก็ต้องบอกว่าส่งผลกระทบพอสมควรโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับวิลล่าตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่สี่นะครับมี ห้าสิบเก้า คะแนนก็ต้องบอกว่าพวกเขาต้องการ สาม คะแนนเพื่อที่จะรั้งตำแหน่งท็อปโฟร์นั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เหนือกว่านะครับชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดส่วนแอสตันวิลล่าชนะเกมเดียวเท่านั้นโดยที่เกมเล็กแรกเจอกันแอสตันวิลล่าก็ชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ดัชนีเกมคู่นี้ครับมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งสกอร์เสียหาย สอง สกอร์ได้ได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเกมคู่นี้ซิตี้ต้องการ สาม คะแนนเพื่อที่จะลุ้นตำแหน่งจ่าฝูงนะครับส่วนแอสตันวิลล่าก็ต้องการคะแนนเช่นเดียวกันเพื่อที่จะรั้งตำแหน่ง top four นะครับแต่ว่าการเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่งานง่ายของแอสตันวิลล่าอย่างแน่นอนดังนั้นมีโอกาสที่แมนซิตี้จะยิงถึง สอง สกอร์ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คิดว่ามีดีพอที่จะยิง สอง สกอร์ใส่แอสตันวิลล่าครับไปกันที่ศึก เดเบโพคาวนะครับผมรอบรองชนะเลิศไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับโฟฟอร์ทูน่า ดุสเซลดอร์ฟนะครับผมเลเวอร์เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดทุกรายการนะครับต้องบอกว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากนะครับไม่แพ้ใครเลยชนะถึง สี่ เกมรวดนะครับเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮม์มา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้เลเวอร์เป็นจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมแล้วก็มีโอกาสเป็นแชมป์สูงมากๆเหลือเพียงแค่ เจ็ด นัดเท่านั้นตามเขาเรียกว่านำทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกถึง สิบสาม คะแนนด้วยกันแล้วก็มีลุ้นถึงทริปเปิลแชมป์อีกต่างหากนะครับส่วนทางฝั่งของดุสเซลดอร์ฟนะครับผม ห้า เกมหลังสุดทุกในลีกนะครับผมพวกเขาอยู่ที่ลีกาทูนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีนะครับผมชนะถึง สี่ เกมด้วยกันเสมอไป หนึ่ง เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปชนะทางด้านของไกเซอร์สลอเทนมา สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ สามนะครับผมมีสี่ สี่สิบหก คะแนนก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เพลย์ออฟนะครับกับทีมอันดับที่ สิบหก ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันของลีกสูงสุดนั่นเองนะครับทาง head to head ของทั้งคู่ก็เป็นเลเวอร์ที่เหนือกว่านะครับผมชนะมา ห้า เกมรวดนะครับที่เจอกันในศึกบุนเดสลีกานะครับผมก็ต้องบอกว่า head to head ซึ่งค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเลเวอร์สองสกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง สาม สกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าเลเวอร์ช่วงนี้นะครับผมพวกเขาค่อนข้างจะลอยตัวในลีกเลยนะครับมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์สูงมากๆส่วนทางด้านของดุสเซลดอร์ฟนี่ก็ต้องการคะแนนต้องการรั้งพื้นที่อันดับที่ สาม ให้ได้นะครับเพื่อที่จะมีลุ้นในการขึ้นชั้นต่อไปนั่นเองเกมบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้มีโอกาสที่เลเวอร์นะครับผมจะยิงไม่ถึง สอง สกอร์หรือชนะเพียงแค่ สอง สกอร์และเสียหายก็เป็นได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ดุสเซลดอร์ฟคิดว่ามีดีพอที่จะแพ้ไม่ขาดนะครับสามตัวที่วันนี้ผมจะแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับก็มีลูตันทาวน์แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ดุสเซลดอร์ฟครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ